สวัสดีครับพบกับผม D3X นะครับในเกม Empyrion Galactic Survival นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะไปนะฮะหาแร่ใหม่นะครับ ซึ่งจำเป็นมากในการสร้างคราฟปืนนะครับ แล้วก็ทำยานั่นเองนะฮะ โอเค แร่นั้นก็คือปึ๊บนะครับ มันคือ Erestrum นะครับ Erestrum Ingot นะครับ หรือว่า Erestrum Ore นะครับ แร่ดิบนะฮะที่เราจะไปหากันโดยที่เราจะไปหาที่เมืองที่ชื่อว่าอ่ะนะครับที่ชื่อว่า Etus Orbit นะครับ หรือว่า Etus นั่นเอง เราจะเข้าวงโคจรของมันนะครับ โดยที่ในวงโคจรเนี่ยเป็น พี วี อี อยู่นะฮะอ่าในวงโคจรเป็น พี วี อี นะครับ ก็คือยังไม่สามารถโจมตีอะไรกันได้นะครับ นอกจากไปที่เมืองนี้เลยนะครับ หลายๆเมืองแต่ว่าในในในดาวนะครับ จะโจมตีกันได้นะครับ จะเป็น พี วี พี นะฮะ ก็คืออาจจะต้องแย่งแร่ทรัพยากรกันนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าที่เมืองนี้ที่ดาวนี้ก็จะมีแร่สีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นแร่ที่หลายๆคนนะฮะต้องการจะใช้มันโอเคนะครับผมไปกันเลยดีกว่า ขอเอาเชื้อเพลิงไปนิดหน่อยเนี่ย อุ้ยมีหกสิบแล้วนี่หว่า โอเคนะครับ เราก็จะเดินทางกันเลยก็คือสิ่งที่ที่ที่เราจะไปคือดาวแดงนั่นเองนะครับ ดาวที่มีแต่ลาวานะครับผม ที่เวลาที่เราจะไปก็คือคลิกที่วงโคจรนะครับ ของดาวที่เราต้องการจะไปแล้วก็ล็อก target นะครับ โดยที่คุณจะต้องมี Warp Device ก่อนนะครับ ไปกันเลย โอเค เราเข้ามาในวงโคจรแล้วนะครับ โดยที่ด้านขวามือของเราเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับมีอยู่สองจุดในแมปนะฮะ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ มีอยู่จุดเดียวด้วย คืออะไรเอ่ย ก็แร่แถวๆนี้นะครับ โดยรวมก็จะเป็นพวกแซทเทียมนะครับ อ่า แอสเตอรอยด์ คืออะไรเอ่ย ข้างหน้าเรา ก็นะครับ แซทเทียมก็เป็นแร่ที่จำเป็นพอสมควรเลย เข้าไปใกล้จะยิงหรือเปล่าวะเนี่ย อุ้ย มันหันแล้วนะครับ สเปซโดรน กระจุย โห มันยิงกันโหดขนาดนี้เลย หืม โอเคนะครับ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราจะจอดยานเอาไว้ประมาณ ประมาณ สามกิโลนะครับ ห่างจากตรงนี้นี่ครับ ว่าถ้าเราเข้าไปใกล้มากเกินไปเนี่ย จะถูกแรงดึงดูดเขาดึงเข้าไปเนี่ยครับ เย้ ได้เวลาเดินทางแล้ว Journey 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 อ่า เดี๋ยวขอดูเชื้อเพลิงสักครู่นะครับ อ่า ลดไปประมาณสองอันนะฮะ แล้วก็กระสุนจรวดเราก็เหลือน้อยแล้วด้วยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เราไม่ได้สิ แร่สำคัญนะครับ เพราะว่าแร่สำคัญเนี่ย มักจะมีหุ่น Android นะครับ อ่า หุ่นรอยคุ้มกันอยู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องทำจรวดเพิ่มนะฮะจรวด จรวดนะครับ ก็จะใช้อิเล็กทรอนิกส์หนึ่ง เดี๋ยวนะฮะ อิเล็กทรอนิกส์มันเท่าไหร่ หมดแล้ว เฮ้ย เหลือยี่สิบนะครับ ทำได้ยี่สิบลูก แล้วก็ อืม มีสามสิบสี่ โอเค โอเค เราพร้อมเดินทางแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ แร่ที่เราต้องการ ไฟลุกแล้วเข้าสู่ชั้นบรรยากาศนะฮะ ซึ่งดาวตัวนี้เนี่ยค่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยถือว่า หนักมากนะครับ Gravity ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ จี นะฮะ หมายความว่าเราจะเหนื่อยเร็วนะครับกว่าปกติด้วย อุ้ยพลาสมาโดน แซทเทียม ตอนนี้เราเจอแซทเทียมหนึ่งชิ้นแล้วนะครับโอ้ทำไมโดนเยอะจังวะ โอเคผมจะบินสูงๆไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เจอ Ghost Rider Base แล้วด้วยนะฮะ เราจะประมาทไม่ได้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่า พวกต่างดาวพวกนี้จะยิ่งโหดมาก ก็ต่อเมื่อดาวยิ่งไกลจากดาวที่เราที่เราอยู่นะครับ ก็คืออารยธรรมเขาจะยิ่ง ยิ่งแบบดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ติดแล้วนะครับ น่าจะเป็นขั้วโลกดาวนะครับ ก็คือแกนดาวนั่นเอง อิเลสตรัม อิเลสตรัม เมื่อสักครู่เห็นไหมครับท่านผู้ชม มันคือสัตว์ที่อยู่บนดาวตัวนี้เนี่ย หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว เฮ้ย แย่ อิเลสตรัม อิเลสตรัม ไม่มีใครเฝ้าด้วยนะครับ แถมมีตั้ง ห้าพัน โอ้โห พระเจ้า เยอะมาก ปัญหาคือมันจะมีตัวอะไรมาตีเราหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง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  โอ้ย ตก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  แรงดึงดูดเขาเยอะจริงๆนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่าเฮ้ย ไม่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  อืม ทำไมแรงดึงดูดมันเยอะจังวะ โอเค นี่เราจอดปากเหวเกินไปหรือเปล่า ขยับนิดละกันนะครับ ก็คือถ้าเชื้อเพลิงถ้าแบบนี้มันก็จะบอกว่ามันพื้นที่มันยังเอียงอยู่นะฮะ ต้องพยายามลงจอดที่มันไม่เอียงเท่าไหร่เนี่ยไม่งั้นยานเราก็จะขยับเอียงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ล้มในที่สุดนะฮะ เฮ้ย อย่าตกใจหมด เอาละครับเริ่มเอียงแล้วนะฮะ ต้องดับเครื่องอยู่ดี เฮ้ยมีกี่ตัววะ โอเคอีเรสตรัม อีเรสตรัม เฮ้ยหยิบเยอะจังวะ โอเคนะครับตอนนี้โล่งแล้วขุดกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอิเลสตรัมหน้าตามันเป็นยังไงเนี่ย ก็น่าจะเป็นแร่เขียวๆนั่นแหละนะครับ โอเคเดี๋ยวหาทางขุดไปง่ายๆก่อน น่าจะตรงนี้ งัว ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าสีเขียว นั่นไง เย้ใช่แล้วครับเราเจอแล้วนะฮะอิเลสตรัมแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอปรับพื้นที่ก่อนนะฮะรู้สึกว่า มันจะเอียง ไอ้ห่ามาอีกแล้ว เฮ้ยมันจะเยอะไปไหนวะ โอเค ที่ผมต้องปรับพื้นที่เพราะว่าจะให้ยานเนี่ย สามารถติดเครื่องได้นะครับ เพื่อที่จะ เวลาเราสตาร์ทเครื่องแล้วจอดเนี่ยมันจะได้ไม่ไม่คว่ำเนี่ย ที่เราทำอย่างนี้ก็เพราะว่า ตัวยานเองเนี่ยมี เฮ้ย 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 โอ้โห เป็นตัวในโดน เอามาปะวะ เอามา แก้พิษ แก้พิษนะครับ เพราะว่าตัวยานเราเนี่ย มันมีตู้เย็นนะครับ แล้วก็เราพก เราพกของมา อ่า พกไอ้นี่มาด้วยเนี่ย เราพก อ่า เนื้อมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับว่ามีการเอียงหรือเปล่า น่าจะไม่เอียงแล้วนะฮะ ต้องติดเครื่องไว้นะครับ โคตรเกลียดเสียงสัตว์แถวนี้เลย โอเค น่าจะไม่ล้มแล้วนะครับ อ๋อ ตอนนี้ก็มี player เข้ามาหลายคนพอสมควรนะครับ ขุดต่อ ว้าว ก็ผมพกกระสุน อ่า ที่ชาร์จนะครับ ก็คือแม็กของมันนะครับ มาถึง โอ้โห สิบแม็กเลยทีเดียวนะฮะ คือกะว่าจัดยาวๆเลยเนี่ย เฮ้ย กูระแวงหรืออะไรเนี่ย นั่นไงกูว่าละ กูไม่ได้ระแวง ไม่ เชี่ย โอ้โห มันต้องมีคนคุ้มกันด้วยนะครับ ไม่งั้นนี่อาจจะ หลังเวอร์โดยที่ไม่รู้ตัวนะฮะ หูฟังช่วยท่านได้นะครับ เกมพวกนี้เนี่ย แนว survival นะครับ เพราะว่า มักจะมีตัวอะไรเข้ามาอัดเราโดยที่เราไม่รู้ตัว <laughs> เอาเป็นว่าผมจะเก็บไปเยอะๆแล้วกันนะครับ เจ้าอิเล็กตรัม คือจริงๆมันก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรหรอกครับ เพราะว่า เอ่อ มัน ถ้าเราสร้างไปแล้วเนี่ยก็คือสร้างไปเลยเนี่ย มันก็ไม่ได้เปลืองอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าก็จะเก็บไปเยอะๆนะครับ เผื่อว่าอนาคตเราจะขยับขยายยานนะครับ สร้างนั้นนู่นนี่เพิ่มเติมนะครับ ก็ขี้เกียจมาหลายรอบนะครับ มาดูสภาพยานดาวแล้วไม่น่าอยู่เลย ขอเก็บไปสักพันแล้วกันนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ เก็บนะครับ อ่า อิเล็กตรอมมาได้เกือบ หนึ่งพัน ชิ้นนะครับ ซึ่งก็เป็น แร่ที่สำคัญในที่บอกไปในต้นคลิปนะครับว่าไอ้เหี้ย โอ้โห มึงมายืนอยู่หน้ายานกูเลย ไอ้ห่าตกใจหมด <laughs> ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับยานกัน ตกใจจริงๆว่ะจิมเอ้ย <laughs> ไม่กำลังจะขึ้นยาน ไอ้เหี้ยกำลังอธิบายอยู่ แม่งโผล่มาต่อหน้าต่อตาเลย
น่ากลัวสยดสยองยิ่งนัก
ครับ ตอนนี้เราก็ได้ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ ออนะครับ ซึ่ง มันใช้ในการ มันใช้ ห้า นะครับ แร่ออนะครับ ใช้ประมาณ ห้า ห้า ชิ้นก็จะได้เป็น อินกอตมาประมาณ สิบ ชิ้นนะครับ ซึ่ง ก็เอาไปคูณสองดูแล้วกันนะครับ ก็ได้เกือบเกือบ สองพัน ชิ้นนะครับ โอเค ก็น่าจะใช้งานได้ยาวนานนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็มีโครงการที่จะเก็บเหล็กเพิ่มอีกราวๆ หกหมื่น ชิ้นนะครับ
โครงการใหญ่อะพี่ร่างร่างอนุมัติยัง
ใช่ หกหมื่น ชิ้นก็ต้องขออนุมัติจากคอรบอเอ้ย ไม่ใช่ละ เอ่อ นะครับ โครงการใหญ่มากนะครับ โดยที่เราจะทำยานแบบ Dead Space แบบขั้นสุดยอดนะฮะ แต่ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรแหละนะฮะ ตอนนี้ก็ ทำอาวุธไปก่อนนะครับ โอเค กลับสู่ยานนะเดี๋ยว จุดหมายต่อไปของเราก็คือเมืองอีกเมืองหนึ่ง ไม่ใช่เมืองสีดาวนะครับ อีกดาวหนึ่งที่ชื่อว่า เอ่อ อะไร เอสเทอรอส อะไรสักอย่างนะครับ
ดาวไถป่ะพี่
ไม่ใช่ดาว ไม่ใช่เอสเทอรอสดิ อะไร อะไร เอ็ม เอ็ม อะไรสักอย่างนะครับ อ่า เดี๋ยวดูได้แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ เออ แมสเพียรอน นะครับ แมสเพียรอน ซึ่งอยู่ไกลพอสมควรเลย แล้วมันก็เปลือง ทรัพยากรมากในการ บินไปนะครับ คือเปลืองน้ำมันเยอะนะฮะ ลงจอด ลงจอด Rocket yes โอเค แล้วก็ ขนของกันดีกว่า ตอนนี้ทั้งเซิร์ฟก็มี คนอยู่พอสมควรนะฮะ เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมยานโดนยิงวะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เมื่อกี้ก็ยิงต่อสู้กับ อ่า สเปซดรอยนะครับ ก็คือเป็นหุ่นยนต์ที่อยู่ในอวกาศนั่นเอง ป้อมเราก็ยิงอย่างเมามันมากนะครับ ไม่รู้ก็หมดกระสุนไปเท่าไหร่เนี่ย <coughs> เช็คแป๊บ หมดกระสุนไปราวๆสิบนัดนะครับ ทำหน้าที่ได้ดี โอเค เราโยนเข้าไปแล้วเราก็ทำสัก อืม เอามาสักห้าสิบแล้วกันนะครับ ก็จะได้ร้อยพอดี เอาสี่สิบเก้าอ่ะ จะได้ไม่ล้นนะฮะ โอเค จุดหมายต่อไปไปกันเลยดีกว่า ครับ นะครับ นะครับ ก็เราจะไปที่ Maspheron Orbit นะครับ เป็นวงโคจรของดาว S ไอ้ Maspheron นะครับ ซึ่งเจ้าดาวตัวนี้นะครับ มีอากาศหายใจด้วยนะฮะ หมายความว่าเราสามารถฟาร์มอะไรได้ยาวๆ อาจจะมีสิ่งมีชีวิต หลากหลายก็เป็นได้ ก็เป็นได้ ทางไหนวะ ทางนี้เนี่ย มันเป็นดาวที่ ไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ย มันมันไกลจังอะ มันเป็นดาวที่น่าจะอยู่ไกลที่สุดแล้วแหละ นะครับ ในระบบสุริยะนี้เนี่ย วาร์ปเลยแล้วกัน ไม่ได้อีก ต้องอยู่ต่อหน้าที่ที่จะวาร์ปไป อ่า มันอยู่ไกลเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้อง ต้องกลับไปที่อากัวก่อนนะครับ เพราะเราเอามาไกลมากนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว มันก็น่าจะอยู่ใกล้ๆกันนี่หว่า โอ้มองไม่เห็นเลยนะครับ กลับไปที่อากัวก่อนแล้วกัน ไปเลย อ่า เรากลับมาที่ดาวบ้านเกิดของเราแล้วครับ ก็กลับเข้าบ้านสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็ไปฟาร์มอาหารฟาร์มอะไรก่อน ก่อนที่เราจะออกไป อ่า แมสเพรอน เฮ้ย มันมันไกลกว่าเดิมอ่ะ โอ้ยนี่กลับมาคนละทางเลยนะเนี่ย ไม่นะ อ้าว โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาฟาร์มของก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปอีกทีครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มเหล็กมาได้ประมาณ เกือบเกือบ หนึ่งพัน ก้อนนะครับ ซึ่งจริงๆก็ เราต้องการมากกว่านั้นเยอะนะครับ เราต้องการเป็นหมื่น อย่างน้อยก็คือขอเป็นอนะครับ เป็น iron ore สัก สามหมื่น ก้อน นะครับ เพื่อจะทำเป็น iron ingot ได้สักประมาณ หกหมื่น ก้อนนะครับ ซึ่งก็ เราจะใช้ในการสร้างยานลำใหม่นั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะไปที่แมสเพรอนนะครับ ซึ่งไปหาแร่สีแดงที่ชื่อว่าซัสโคเซียมนั่นเองนะฮะ โอเคครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ